ใหม่ซิสเต m มาซุปเปอร์ตินบางพิเศษยิ่งซอกซอนสะอาดลึก
ตอนนี้อยู่ที่ทองหล่อซอย
ค่ะ
17 เขามีโครงการใหม่
ค่ะ
ชื่อโครงการ The Common
ค่ะ
มันก็จะเป็นขายแบบอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้เป็นหลัก
อ่า ใช่
Jona waffle ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอนครับ
ชื่อปอนปอนแป๋มมันมีความเข้ากันอย่างแบบ
ไม่น่าเชื่อ
อย่างไม่น่าเชื่อ ใช่ไหม
บุพเพสันนิวาส
คิดเหมือนเราไหมปอนแป๋มมันดู
เอาที่พี่สบายใจเลยจ้ะ
น่ารักเลย อุ้ยเอาพี่สบายใจเลยจ้ะ
นะ โอเค
ได้
พี่แก้ผ้างั้นพี่ถอดเสื้อผ้าตรงนี้นะพี่สบายใจที่จะแบบถอดเสื้อผ้า
ได้
ก็เดินเข้ามาถอดเสื้อผ้าได้
หลบแป๊บหลบแป๊บ
ได้ <laughs> รบกวนหน่อยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะ นำตัวหน่อยนะชื่อ
ครับสวัสดีครับชื่อปอนนะครับของร้าน Jona waffle ในโครงการ The Common นะครับ
เหรอคะ ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อเสกสิทธิ์วงไพศาลครับ
วงไพศาลนิติวงไพศาล
อุ้ย
มันฟังมันไพเราะมากเลยอะ
เข้ากันเข้ากัน
ถูกต้องเหมือนกับแบบบอยโกสิยพงษ์มาตั้งมันแต่งมาตั้งให้เลยอะนิติวงไพศาลมันแบบไพเราะเพราะพริ้ง้
หู โอ แล้วแต่
น่าจะต้อง happy กับนามสกุลใหม่ของเรา
แล้วแต่พี่เลยครับ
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 แล้วแต่พี่อีกแล้วอ่ะงั้นพี่
เอาที่พี่สบายใจ
เอาที่พี่สบายใจงั้นพี่ลงไปนอนนอนฟังภาพตรงนี้ดีกว่าอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ตอนนี้อายุ33ปีครับ
เออ
ทำไมดูเด็กกว่าหล่อนอีกดูเด็กกว่าหล่อนเยอะมากเลยอะ
บ้าเหรอ
เออ
อืม
อายุปีนี้36 แล้ว
เออ
โอ้โหพี่ยังหน้าเด็กเลยนะ
สงสัยมากทำไมเลือกเป็นวาฟเฟิล ล่ะจ๊ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นวอฟเฟิลเป็นเหมือนกับเป็น side menu
อ่
เป็นพวกเมนู
เออใช่
า
ข้างเคียงมากกว่า
อืม
คือจะไม่เคยเห็นพวกเป็นวอฟเฟิลเป็น core product จะเป็นคนที่แบบ
ใช่
specialize เรื่องนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอา ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นที่ที่คนที่จะต้องมาถ้าอยากจะกินวอฟเฟิลที่เป็น gourmet waffle ทำจากวัตถุดิบสด
อ่า
เออ
ทุกอย่างทำสดแล้วก็ ingredient ทุกอย่างผสมเองหมดเลยครับ
อ๋อ
เมนูดีกว่าคุยถึงเรื่องเมนูบ้าง
<clears throat> เออ
ได้เลยครับ
ใช่สังเกตไหมสังเกตแต่อยากไหม
อืมค่ะ
เรื่องส่วนตัวเป็นเราถามเรื่องอาหารนี่อีอ้วนถามตลอดเลย
ใช่เป็นพาเกต
ได้เดี๋ยวงั้นรบกวนเอาเมนู
เออ
อ๋อรบกวนเอาเมนูนี่นี่หาเมนู
โอ้ตายละ จ้า
ของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน
แล้วรบกวนนี่ได้ยังไงอ่ะ
สาธุสาธุ
อะไรคะ
รบกวนมารักกัน
ไปหากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวน
ส่งใจเธอมาเกรง
ทำได้ยังไงทำได้ยังไง
ทำได้ยังไง
ทำไม
เราลืมไปแล้ว
อันนี้ลืมบอกว่าลืมไปแล้วด้วยมาช่วยทบทวนความจำเพลงต่อไปค่ะ
ได้ ไปกันชีเอาไม้นี่ไปเก็บหน่อยไป ทำได้ยังไงเนี่ยหมายถึงว่าแบบทำไมถึงไม่มีความกระดากอายใดๆเลย
ในการทำ
ร้านของผมกระจกก็ใสคนด้านนอกก็เห็น
ทำไมมันโฟลว์ได้อย่างนี้
แล้ววาฟเฟิลตัวไหนขายดีสุด
ขึ้นอยู่กับช่วงบางเวลา
การ
แล้วแต่ช่วงเวลาเหรออ่ะ 4:45น่าจะเป็นตัวไหนขายดี
ช่วงนั้นพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใด เป็นเมนูอันไหนขายดีที่สุดนะน่าจะเป็นเวลานิดเดียวอันนั้นน่าจะเป็นแบบเวลาช่วงที่แบบ rush hour มากเพราะมีอยู่แค่แบบ1 นาทีไม่ถึงอันไหนขายดีสุดนะ
ไม่ใช่
แบบว่าใจมันพร้อมที่จะลุยทำอะไรให้มันเด็ดขาด
มันอร่อย
เออ
แปลกและแตกต่าง
ใช่วิปปิ้งครีมจะตีเองเลยป่ะ
ใช่ครับ
ไอศครีมนี่ homemade ได้ไหมนะ อืม
ไม่ใช่ครับคือไอศกรีมจะไม่ใช่แต่แบบว่าเรื่องพวกวิปครีมพวกอะไรเงี้ยคือเราทำเองตีเอง
ทำเองหมด
อืม
ในบ้านหมดเลยใช่
ไอศกรีมเนี่ยเอามาจากไผ่ทองที่
และลูกเสือ
เข็นผ่านก็ว่าให้เด็กในร้านวิ่งไปซื้อก็มาเก็บไว้
ถูกไหม ใช่
อืม
ช็อกโกแลตที่ราดนี่จริงว่าสักแป๊บมันจะแข็งตัวไหมฮะ ถ้ากลับไปซื้อจากไผ่ทองอ่ะปอนไม่เคยโดนกระเทยมาแอลเลยเหรอ เคยโดนกระเทยมันแบบ เนี่ยทำตัวเองอย่างเราไหมอ่ะ
มันจะเหลือเหรอพี่
โอ้ยเห็นไหมล่ะแฟนว่าหล่อมาจากเด็กเลย
ไม่ โอ้ไม่จริงอ่ะพี่
อืม
ได้ไหมฮะหล่อมาจากเด็กนะ
ไม่จริง
เหรอ
ไม่ได้เป็นคนหน้าตาดี
เหรอ
ไม่ไม่
มาได้เลยค่ะ
อะไรเหรอ
เปล่าอาหารมานี่เรียกให้มาได้เลยค่ะ
มา
ไม่ต้องรอค่ะเรื่องอาหารนะคะมันได้
อันนี้จะเป็น never too much นะครับ
อืม
อันนี้ผมส่วนตัวแล้วนี่เป็นของที่ผมชอบมาก
อ๋อ
ค่ะ
โอเคเราจะชอบเหมือนเธอ
จาก
เอ้ยต้องราดไหมฮะ
ราดได้ครับราด เลยก็ได้
Never too much of something I had enough เอาล่ะ เมื่ออาหารมันมาถูกปากแล้วนะคะ ก็คงจะต้องให้เวลากับการรับประทาน ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ดี
ค่ะ
ช่วงโมงยามที่ดีในการฝากร้าน
ไงก็ขออนุญาตฝากร้าน Jona waffle หน่อยนะครับ
ไม่อนุญาตค่ะ
เดี๋ยวนี้อนุญาตเถอะขอร้อง
ครับร้านตอนนี้ตั้งอยู่ที่ซอยทองหล่อ 17 นะครับที่โครงการ The Commons อยู่ชั้น
ค่ะ
1 นะฮะ
ชั้นหนึ่งนี่คือต้องขึ้นกระไดมาเพราะข้างล่างนั้นเขาเรียก
ใช่ครับ ข้างล่างเรียกว่าชั้น M
ชั้น M ชั้น
อื
M
ใช่ครับ
ม
แมสแนง
ก็จะ อยู่ขึ้นมาชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ร้านเปิดทำการจากเที่ยงถึง 4 ทุ่ม
อุ้ยเหรอ
นะครับครับ
ค่ะ
ก็อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเอาฝากด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะทานอาหารก็จะต้อง
ถูกต้องดูแลสุขภาพช่องปากด้วยหลังจากเราทานอาหารจะอาจจะมีพวกเศษอาหารติดฟันหรืออะไรแบบนี้ต้องดูแลฝากบอกลูกค้าด้วยบางทีหลายคนทานอาหารแล้วมีเศษอาหารติดฟันอย่างพี่แปมเนี่ยเขาดูแลสุขภาพช่องปากเขาทานแล้วไม่เคยมีเศษอาหารติดฟันเลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เนี่ยมีอะไรติดไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
สวยงามมากครับ
ไม่มีจ้ะแต่จะมัน
อืม
โอ๊ยนี่จริงว่า โอ๊ยตายละ ออกทีวีไปอายเขาตายเลยเนี่ย
หมดแล้ว
น่าจะ
หมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
น่ากลัวมาก
เพื่อเป็นการดูแลนะคะเพื่อเป็นการตอบแทนนะคะ
ป้อนบอกว่าน่ากลัวมาก
เรามี gift set จาก Systema มามอบให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะใหม่แปรงสีฟัน Systema Super Thin บางพิเศษยิ่งซอกซอนสะอาดลึกค่ะ
บางพิเศษ อืม
จากหากเธอกำลังหลอกฉันอยู่